สวัสดี สวัสดี มากันหรือยังวะ มากันหรือยังวะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีทุกท่าน น่าจะมาแล้วนะ คือไอ้เหี้ยวันเปิดมานี่ stun เลย ยู YouTube แม่งเปลี่ยน ยู ไอ <laughs> ผมแม่งงงเลยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย แต่ว่าก็โอเคกลับมาได้แล้ว เออ เพราะว่าเหมือนเขาอะอยากจะทำให้มันให้มันสามารถที่จะแบบสร้าง stream สองอันทั้งแนวตั้งแนวนอนได้ใช่ปะซึ่งผมไม่รู้ว่าแม่งจะ work สำหรับสำหรับผมหรือเปล่า เพราะว่าผมไม่ได้นั่งตรงกลางจอไง ผมจะนั่งเยื้องๆไปนิดนึง ก็เลยก็เลยงงกับมันอยู่เหมือนกัน เออ แล้วก็อะไรไม่รู้ เปลี่ยน ยู ไอ เล็กๆน้อยๆ แต่มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเรามากหรอก เพราะว่าเราดูกันกันแบบปกตินะครับ เออ เหมือนเขาอยากไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งอะไรด้วยแหละ มันก็เป็นเงินนะเนาะ เราก็เข้าใจได้นะ เราแต่ผมไม่ได้ไม่ได้ขายของเก่งอยู่แล้ว ก็ก็ตามนั้นนะครับ ก็สวัสดี สวัสดี สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์แจกของจับฉลากแจกของประจำเดือนนะครับสำหรับสมาชิกกระทะชุบแป้งทอดนะครับ ที่เป็นขั้นสูงสุดของเราเนาะ ก็นอกจากสนับสนุนตีลังกาดูหนังด้วย แล้วก็คุณสามารถที่ได้รับของพิเศษพรีเมียมจากภาพยนตร์เรื่องต่างๆที่เขาอนุเคราะห์มาให้เรานะครับ ถามว่าเดือนนี้มีอะไรบ้างเนี่ย เดือนนี้ก็จะมีสามรางวัลเนาะ เพราะมีคนสมัครสมาชิกมาสามคนนะครับ คุณเอก คุณแพทณภัทร แล้วก็คุณ เอ่อ คุณก๊อฟ สามท่านที่เป็นสมาชิกตีลังกา เอ่อ ตีลังกากระทะชุบแป้งทอดขั้นสูงสุดของเรานะครับ ก็จะมีสามรางวัลด้วยกันคร่าวๆเนาะ รางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นผมเรียกว่ารางวัลสาย Netflix นะครับ ผมก็จะแจกจะเป็นของจากภาพยนตร์ Netflix นะครับ รักกันวันตายก็จะเป็นของพรีเมียมจากภาพยนตร์นะครับ ก็จะมีเอ่อปฏิทินของปี สองพันยี่สิบหก ใช้ได้จริงนะครับ เป็นปฏิทินจริงๆแบบจริงๆเลยอ่ะ เนี่ยเปิดมาเนี่ย อ่ะ เป็นอย่างนี้ อ่ะ อย่างนี้เลย เป็นของบริ เอ่อ ธนาคารที่เขาใช้นะครับ ก็คือสินวัฒนาแบบนี้เลย ก็เป็นธนาคารที่พระเอกทำงานอยู่ในเรื่องนะครับ แต่ว่ากิมมิคของมันก็คือจะชื่อว่าซิน ซินที่แปลว่าบาป อ่า ประมาณนั้นเป็นตัวนั้น ก็จะมีปฏิทิน มีสมุดบัญชี อ่า แบบนี้ แต่ว่าข้างในเนี่ยเป็นเปล่าๆนะครับ ไม่ได้เป็นสมุดบัญชีจริงนะครับ แล้วก็บัตรรอบสื่อก็จะเป็นเหมือนบัตรเครดิต บัตรเดบิตของเขาเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่แถมไปให้เลยก็จะมีผ้าพันคอจากเขาชุมทองคะนองชุมโจรนะครับ แล้วก็บัตรชวนจิตศรัทธาเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีของเอ่อซีรีส์สาธุซีซั่นสองนะครับ ของวัดหนองขานเนาะ อาจจะประมาณนี้เป็นหนึ่งรางวัลนะครับ ให้ไปเลยนะ อีกรางวัลหนึ่งก็จะเป็นของหนังไทยที่อาจจะไม่ได้เป็นซีรีส์มากนะครับ ก็จะมีตุ๊กตาเทียนจากภาพยนตร์เรื่องแม่ซื้อของ Prime Video นะครับนะ ข้างในก็จะเป็น น้องแม่ซื้อแบบนี้นะจ๊ะแบบนี้เลยสามารถ เก็บไว้ในกล่องก็ได้กลิ่นหอมนะครับหรือว่าจะเอาไปเป็นเทียนจริงๆก็ได้อยู่เหมือนกันถ้าใครดูภาพยนตร์เรื่องแม่ซื้อของพรามวิดีโอเนี่ยจะรู้เลยว่ามันมันมีความหมายอะไรเนาะกล่องก็สวยงามตามภาษาเนาะเออผมว่าเอาออกไปไกลแล้วก็สามารถแยกส่วนกล่องกับตรงนี้ก็ได้หรือว่าใครจะไม่ใช้ก็ได้แต่ผมว่าเก็บในกล่องนี้ก็สวยดีลายลงอะไรลายเขาก็ทำออกมาดีนะครับ นะโอเคซึ่งอันเนี้ยผมจะให้ไปพร้อมกับอันนี้นะครับก็เป็น เอ่อเสือ เป็นของที่ระลึกจากทางธี่หยดสามนะครับก็จะให้ไปด้วยรวมถึงอันนี้นะครับจากภาพยนตร์ เทยไทยบ้าน แบบนี้นะครับก็เป็นถุงถุงย่ามธรรมดาเอาไปใช้ได้นะครับเป็นถุงย่ามคล้ายๆของอีเกียหรือเป็นถุงย่ามที่เขาใช้ขนของกันธรรมดานะครับก็เขียนว่าเทยไทยบ้าน The Series นะครับเป็นสามชิ้นแต่ว่าหนึ่งรางวัลแล้วก็ปิดท้ายที่จำนวนรางวัลอาจจะน้อยที่สุดนะครับแต่ว่าเป็นเป็นภาพยนตร์ที่ผมชอบที่สุดเนาะก็คือ Predator Badlands นะครับจะให้เป็นหมวก แบบนี้นะครับแล้วก็สติกเกอร์แต่ผมไม่ได้แกะออกมานะเพราะว่ามันมันแกะยากอะ แกะแล้วมันถุงเดี๋ยวมันขาดก็เลยอ่ะ ทุกท่านที่ได้รางวัลไปก็ไปแกะกันเองเด้อนะครับอ่ะ ถามว่าแล้วเราจะใช้วิธีการจับฉลากโดยวิธีการอะไร นะครับเราใช้เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Wheel of Name นะครับก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็จะใส่ชื่อทั้งสามท่านเราไปก็ shuffle ปั๊บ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 แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะ spin ใครชื่อออกรางวัลใดก็ได้สิ่งนั้นไปนะครับอ่ะ ขอเริ่มที่รางวัลที่หนึ่งกันก่อนเลยแล้วกันนะรางวัลที่หนึ่งของเราเนี่ยจะเป็นอ่ะเป็นเซตนี้นะครับเซตผมเรียกว่าเซต Netflix แล้วกันครับนะเซต Netflix นะครับเป็นแบบนี้เนาะนะครับอ่ะไปดูกันเลยใครจะได้เซต Netflix ไปนะครับ อ่ะผม shuffle ทีนึงปับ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 ไป เป็นคุณเอกนะครับคุณเอกก็จะได้ในส่วนของเซต Netflix เซตนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมไปส่งให้พรุ่งนี้นะเดี๋ยวก็รอรับรางวัลไปในวันจันทร์วันอังคารก็น่าจะได้ของแล้วนะครับอ่ะขอเอาชื่อคุณเอกออกนะ อ่ะ โอเคต่อไปเหลือคุณก๊อฟกับคุณแพทณภัทรนะครับอันนี้ผมเอางี้ผมบอกไปก่อนแล้วกันคนที่ผมหยิบชื่อได้เนี่ยจะได้ของ Predator Badland ไปนะครับนี่จะได้ของ Predator Badland ไปคนที่หยิบชื่อได้คนที่หยิบชื่อไม่ได้ก็จะได้ของจากภาพยนตร์แม่ซื้อและภาพยนตร์ไทยเรื่องอื่นๆนะครับอ่ะโอเค เหมือนเดิมครับ shuffle ปั๊บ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 แล้วก็หมุน อ่าใครจะได้สิ่งนี้ไปนะครับ อ่าเป็นคุณกอล์ฟนะครับคุณกอล์ฟจะได้หมวก Predator แล้วก็สติกเกอร์จาก Predator Badland ไปนะครับคุณกอล์ฟอยากได้คุณกอล์ฟทักมานะเพราะคุณกอล์ฟยังไม่ยังไม่ได้ส่งชื่อมาให้ผมเลยนะครับถ้าถ้าคุณกอล์ฟอยากได้คุณกอล์ฟติดต่อมาที่ตีลังกาดูหนังภายในหนึ่งเดือนนะครับถ้าคุณกอล์ฟไม่ติดต่อมาผมขออนุญาตของเดือนหน้าเนี่ยผมขออนุญาตสคริปต์ไปให้ของสำหรับเดือนหน้าเลยแล้วกันเนาะหรือเดือนถัดๆมาที่ที่จะกลับมาวนรอบใหม่อ่ะเดี๋ยวรอกันหนึ่งเดือนเต็มนะครับสำหรับ Predator Badland นะ อ่ะและอีกคนหนึ่งคือคุณแพทณภัทรนะครับ คุณแพทณภัทรก็จะรับเป็นนี่ฮะภาพยนตร์จากแม่ซื้อแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็อีกสองรางวัลแบบนี้กันด้วยเลยนะครับอ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอ่ะเมื่อกี้มีคนทักทายเข้ามานะ เออมีอะไรเด็ดๆบ้างครับ พี่ไม่ต้องดูรถไฟสายฝันหรือเจคเคลลี่หรอครับ ไปดู Wake Up Dead Man ของไรอันจอห์นสันดีกว่าเข้าไปสามวันนี้ เอาเหรอ เข้าแล้วเหรอ ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เออเออเออเพิ่งรู้เหมือนกัน แล้วเขาไม่ได้มีจัดรอบสื่ออะไรเนาะเออเราเราก็แทบจะลืมไปแล้วอ่ะ โอเค มาคุยเรื่องของสัปเดือนนี้ดีกว่าครับ เดือนเดือนนี้มีอะไรบ้างเนาะเดือนนี้ที่จะมีนะ ก็จะมีไอ้นี่เหมือนเดิม แม่ซื้อ เหมือนเดิม แต่ไม่ต้องกลัวว่าเอ้าแล้วแล้วมันแจกไปแล้วทำไมพี่มีอีกอันเขาแจกมาให้ผมสองอันครับ <laughs> ของอันนี้ก็จะได้เดือนนี้แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ คนที่ได้ของเดือนนี้ไปแล้ว คุณเอกที่ได้อันนี้ไปแล้ว ถ้าจับฉลากเดือนหน้าก็จะไม่ได้อันนี้แล้วนะ ผมก็จะล็อกไว้ว่าเฮ้ยอันนี้คุณเอกไม่ได้ซ้ำแน่นอนนะครับ ก็สำหรับอีกถ้าใครสมัครสมัครก็คือคนที่ยังไม่ได้ซ้ำนะ ก็จะได้สิ่งนี้ไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเสื้อ จากภาพยนตร์เรื่อง ร้อยขานะครับ ซึ่งในเดือนมกราคมเนี่ยเขาจะมีภาคต่อชื่อโอมากาเดะกาโดกาดักอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นภาคต่อภาคต้นของเขานะครับ ก็เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็จะแจกไปแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็จะเป็น เป็นของอันนี้นะครับจากภาพยนตร์เรื่อง Keeper นะครับ ทุกที่มีท่านโปรดอธิษฐานก่อนเปิดเนาะและข้างในก็จะเป็นเสื้อ แบบนี้พร้อมกับจี้ห้อยคอ แบบเดียวกับที่อยู่ในเรื่องเป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจของรางวัลแบบนี้นะครับ ก็สมัครสมาชิกกระทะชุบแป้งทอดขั้นสูงสุดของเรามาได้นะ แต่ถามว่าอุ้ยราคาสมาชิกนี่มันจะแบบโอ้ยคุ้มค่าของที่ได้ไหมมันก็ไม่คุ้มค่าหรอกครับ แต่ถือว่าเป็นการช่วยเหลือตีลังกาดูหนังแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะเขาได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปขำๆแล้วกันเออเพราะว่าถ้าแบบว่าอยากจะมาสมัครเพราะว่าอยากจะได้ของจริงๆผมว่าด้วยราคามันก็ มันก็ไม่ได้คุ้มค่าอะไรมากมายขนาดนั้นอยู่แล้วนะเออเออบอกกันไว้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณชาวเริ่มต้นขอบคุณชาวชุบแป้งทอดขอบคุณชาวกระทะชุบแป้งทอดทุกคนที่ดูกันมาอยู่ตลอดนะครับ ถ้าไม่มีทุกคนผมก็คงไม่มีค่าโฆษณาไม่ได้ไม่ได้ทำตรงนี้ เพราะว่า อันนี้คือที่ที่ผมอยากอยู่เป็นความสุขของผมในทุกๆวันเนาะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ยังสนับสนุนกันอยู่แล้วก็ช่วยเหลือกันมาตลอดนะครับอ่ะ คุณเซ็กรู้บอกคุณก๊อฟไม่สงสัยเหรอครับมีเงินตัดบัตรทุกเดือนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้ว YouTube เนี่ยมันส่งข้อความหากันไม่ได้ด้วยนะผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าหรือคุณก๊อฟเขาอยากจะสนับสนุนเราเฉยๆก็เป็นไปได้อยู่เหมือนกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันเอออันนี้ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันครับคุณเจซิกบอกสวัสดีครับแอดคาดหวังอะไรหลังยุบสภาครับ เออเลือกตั้งใหม่ครับคือคือผมคือผมคือ ผมไม่รู้จะคาดหวังอะไรอ่ะเออเลือกตั้งใหม่คือส่วนตัวแล้ว ผมไม่ได้มีแบบ moment คือแล้วมันก็ไม่ได้แบบเป็นความน่าตื่นเต้นที่จะมีพรรคใหม่เข้ามา พี่มีอุดมการณ์ใหม่มันก็เดิมๆหน้าเดิมๆคนเดิมๆผมก็เลือกพรรคส้มเหมือนเดิมอ่ะเออเพราะว่ามันก็อุดมการณ์ตรงกันที่สุดมันไม่มีพรรคที่แบบมีอุดมการณ์ตรงกันกว่าพรรคที่ซ้ายกว่าส้มมันยังไม่มีไงมันก็มันก็ไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรคนที่เราจะเลือกก็เลือกอยู่แล้วเราก็ไม่ได้มีการสั่นไหวทางการเมืองอยู่แล้วเพราะว่า คติทางการเมืองของเราอุดมคติทางการเมืองเรามันก็ตรงกับส้มที่สุดอ่ะเออมันก็ถ้ามีเมื่อไหร่มีพรรคที่มันซ้ายกว่าส้มอ่ะอันเนี้ยน่าสนใจอาจจะเลือกได้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เออ ยังจะเลือกทนายแจมอยู่ไหมก็ต้องเลือกทนายแจมครับเออมันไม่มีมันไม่มี option อื่นอย่างที่บอกมันไม่มีพรรคที่มันซ้ายกว่าหรือมันตรงกับอุดมคติทางการเมืองมากกว่าผมอยู่ดี เออผมว่าทนายแจม คือต้องบอกว่า เออคนกรุงเทพอะมันไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะเท่านักหรอกครับ กับไอ ไอเขาเรียกอะไรอะ ไอการมีสสอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะแต่มันแต่มันเซ็งตรงที่แบบว่า เขา เขาคิด เขาเขาปกป้องเพื่อนเยอะเกินไปอะในความรู้สึกผมอะเออแต่นั่นแหละมันก็ไม่มี option อื่นๆอะไรอะเออคนกรุงเทพอะมันไม่ต่างแต่คนแต่ผมเชื่อผมเชื่อว่าคนต่างจังหวัดอะสสมันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เว้ยหมายถึงว่าคนในพื้นที่เขาจะรู้สึกได้เออ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนก็เจอกันอีกทีน่าจะเป็นวันอาทิตย์เนาะตัวอย่าง Supergirl ตัวอย่าง Street Fighter เนาะที่ออกมาใหม่ก็เดี๋ยววันอาทิตย์เจอกันนะครับชาวชุบแป้งทอดแล้วก็กระทะชุบแป้งทอดเนาะเออเออประมาณนี้แล้วก็วันจันทร์วันจันทร์เนี่ยตีลังกาคุยหนังไลฟ์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็วันอังคาร ดึกๆเลย อวตาร The Way เอ้ย Fire and Ash จริงๆผมจะหาเวลาดู Way of Water อยู่นะแต่ว่าไม่รู้จะดูได้หรือเปล่า นะแล้วพรุ่งนี้จริงๆผมมีไป ไปดูรอบสื่อหนังเรื่องนึงด้วยแต่ว่าเป็นเหมือนเป็นรอบ screen test อะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ Final Product จริงๆไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบเข้าเมืองเท่าไหร่แต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ screen test ที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนด้วยผมก็จะไปลองดูว่าเออมันมันเป็นยังไงลองให้รู้เฉยๆแต่ว่าในตัวหนังก็ยังรีวิวไม่ได้หรอกหนังมันเข้ากุมภานู่นเลยนะครับก็ได้ไป screen test เออ ต่างจังหวัดแจกใบเทาครับนั่นแหละครับคือคือความแตกต่างคือ มันก็พูดยากเนาะมันก็ เราก็ไม่อยากจะไปโทษว่าใครอ่ะ ดูในเอาสามก่อนพี่เออ ถ้าดูผมก็ต้องรีวิววันพฤหัสหน้าอยู่ดีอะครับผม ใช่ไหม ใช่ต้องดูพฤหัสหน้าก็คือถ้าพฤหัสหน้าจะดูอ่ะคือทุกคนก็อยากให้ดูซีรีส์บ้างดูหนังบ้างแต่ แต่ผมอะอยากดูเจคเคลลี่อยากดู Wake Up Dead Man Wake Up Dead Man อาจจะดูกับแฟนด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะอาจจะดูคืนนี้เลยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะอาจจะดูคืนนี้กับแฟนดูก่อนนอนกันนะครับที่บ้าน เออเอออ่ะโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะเออเออวันนี้ไปแล้วเจอกัน วันอาทิตย์ครับบ๊ายบาย ปิดยัง อ่ะปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว